ทิมพิธาและอดีตภรรยาค่ะ เรียกได้ว่าต่ายชุติมา สัมภาษณ์ถึงอดีตสามีอย่างทิมพิธาโดยโดนถามว่าเขาแก่กว่าต่ายกี่ปีต่ายบอกว่า 7 ปีค่ะ เรียกว่าที่รัก วันนี้ไม่ได้เรียกแล้วแชร์รูปแต่งงานคนมองว่ายังว้าวอนกันอย่างเขี่ยถ่านไฟเก่ารอ ซึ่งต่ายเล่าว่ามันมีแฟนคลับเขาโพสต์คลิปแต่งงานกับคุณทิม เราก็เลยแซวแฟนคลับเฉยๆ โพสต์ไปไม่ได้คิดแค่แซวเล่นๆ แต่เราห้ามความคิดใครไม่ได้ที่โพสต์ไปก็แค่อยาก support เขา มีคนเหน็บแนมเสียดายอาลัยอาวรณ์ถึงมาโพสต์ต่ายบอกเลยว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีควรหยุดทำอะไรที่ไม่จริงเราก็จะผ่านไม่รู้แล้วพูดทำไมคุณพิธาเป็นกระแสถูกจับตาอย่างมาก เราก็พลอยกลายเป็นเป้าในสายตาด้วยทั้งที่เราอยู่นิ่งๆมาตั้งนานแล้ว แต่ยอมรับว่าไม่ได้คิดอะไรมาก จังหวะชีวิตของคนเราก็อย่างนี้ทุกอย่างผ่านมาก็ผ่านไป เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขสลับกันไปสัจธรรมชีวิตอยู่แล้วค่ะ และในบางช่วงบางตอนพิธีกรได้ถามว่า ถึงโพสต์ใน IG ว่าพิธาเคยมาคอมเมนต์และกดไลค์บ้างไหม อะไรที่เราโพสต์ในโซเชียลคุณพิธามาคอมเมนต์มากดไลค์อะไรบ้างไหมคะ ไม่มีค่ะ แค่มาส่องสตอรี่เท่านั้น